สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำปลาซาบะย่างน้ำผึ้งนะคะย่างอย่างไรนะคะไม่ให้คาวเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ มาชมวิธีการทำพร้อมๆกันเลยค่ะอันนี้เป็นปลาซาบะที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็แล่นะคะนี่ค่ะ แล่เอากระดูกออกนะคะแล้วก็บั้ง แบบนี้ตามต้องการให้เขาสวยงามนะคะแล้วก็ให้น้ำซอสเขาเข้าไปในเนื้อเวลาเราย่างนะคะนี่ค่ะทุกคนใครจะแล่ยังไงก็ได้นะคะตามใจชอบแล้วก็ส่วนผสมจะมีตะไคร้ทุบๆนะคะนี่เพื่อดับคาวนะคะค่ะ สักสองต้นนะคะก็จะมีซอสพริกนะคะอันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งนะคะนี่ค่ะทุกคนน้ำผึ้งอย่างดีเลยนะคะ มีน้ำเปล่า ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอันนี้เป็นงาดำคั่วนะคะใครหางาขาวไม่ได้ก็ใช้งาดำเหมือนของเรานะคะนี่ค่ะจะใช้งาขาวงาดำก็ได้นะคะจะมีน้ำมันพืชนะคะแล้วก็น้ำมันงาค่ะ โอเคนะคะส่วนผสมเราก็มีทั้งหมดแค่นี้ค่ะค่ะเราก็ตั้งกระทะนะคะเราจะใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปก่อนค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสพริกนะคะ ถ้าใครมีเด็กนะคะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าซอสพริกนี่เขาจะมีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะเราชอบนะคะ แล้วก็ เขามีส่วนของน้ำส้มสายชูในนี้นะคะเวลาเราทำปลาเขาจะไม่คาวนะคะทุกคน แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ความหวานนี่ก็ตามใจชอบเลยนะคะ เราจะไม่ชอบหวานจนเกินไปนะคะ เราจะมาล้าง ซอสพริกนะคะ ก็ใส่น้ำมันงาลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปเราจะตั้งไฟเลยนะคะ ค่ะตอนแรกเราก็ตั้งไฟใช้ไฟแรง ก่อนได้เลยนะคะตอนแรก ค่ะเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ สูตรนี้เราใส่น้ำไปด้วยเพราะเราต้องการให้เขามีน้ำขลุกขลิกไม่แห้งจนเกินไปนะคะ เอามาคลุกข้าวอร่อยได้นะคะทุกคน ค่ะตอนนี้ น้ำนะคะเขาก็เดือดแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ระหว่างนี้เราสามารถชิมตามใจชอบได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาปลาที่เราแล่ไว้นะคะเราจะเอาส่วนหนังเขาลงก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลงไปเลยค่ะ กระทะของเราจะลงได้สี่ชิ้นพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาส่วนหนังเขาลงก่อนเขาจะได้ ออกมาสวยนะคะ นี่ค่ะ ระวังจะใส่ตะไคร้นะคะลงไประหว่าง ตัวปลาของเรานะคะ ค่ะ ระหว่างนี้นะคะเราสามารถลดไฟนะคะให้อ่อน กลางถึงอ่อนได้เลยนะคะ เราปิดฝาเขาหน่อยนะคะ เราก็จะค่อยย่างไปนะคะจนกว่า อีกด้านหนึ่งเขาจะสุกแล้วเรามากลับกันค่ะ ก็ย่างมาได้นะคะ เจ็ดนาทีนะคะ เราจะเอาตะไคร้ออกก่อนนะคะเราจะมากลับด้านกันค่ะ ตอนเรากลับด้านนะคะเราค่อยๆกลับนะคะเขาจะได้ไม่เละนะคะ มากลับกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราลดไฟมาเป็นอ่อนสุดนะคะ จะไม่ให้เขาเละนะคะเราค่อยๆใจเย็นๆนะคะช่วงที่เรากลับนี่นะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราจะย่างต่ออีกแค่ สามถึงสี่นาทีนะทุกคนก็ใช้ได้นะคะนี่ค่ะเขาจะมีน้ำคลุกคลิกนะคะ เนี่ย เราจะเปิดไฟแรงขึ้นมาหน่อยได้เลยนะคะ ค่ะ เราต้องค่อยๆดูนะคะเพราะว่าในนี้เขามีความหวานของน้ำผึ้งนะคะเขาจะทำให้ให้น้ำซอสเราไหม้นะคะ เราต้องคุมไฟให้ได้นะคะ นี่ค่ะ อีกสามนาทีนะคะก็เสร็จเรียบร้อยมาดูกันค่ะ สามนาทีแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะเราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ หอมมากๆเลยนะ งา ดำคั่วนะคะถ้าเกิดใครมีงาขาวก็จะดูสวยตัดสีกับ ปลาชาบะเรานะคะ พอดีเราหา งา ขาวไม่ได้ก็เลย หางาดำที่มีในครัวนี่นะคะ ปลาชาบะย่างนํ้าผึ้งนะคะ ง่ายๆได้ที่บ้านแล้วก็ออกมาสวยงามเหมือนภัตตาคารเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนอร่อยมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ เราทำหลายรอบมากแต่ไม่มีเวลาทำคลิปนะคะ เราใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ดับกลิ่นแล้วก็มีกลิ่นหอมของตะไคร้มากมายเลยค่ะ สามารถทำกับกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะคะ อร่อยมากมายเลยจ้า นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณและติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยตลอดปีนะคะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ